การกำหนดรูปแบบของ เลขที่เอกสารนะครับ เอกสารในโปรแกรมก็จะมี ที่เป็นเอกสารทางด้านรับสินค้านะครับ ใบขอเบิก การจ่ายสินค้า การโอนย้ายที่เก็บนะครับ ซึ่ง เอกสารพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้โปรแกรม running ให้นะครับ โดยกำหนดรูปแบบการ running ที่เมนู รูปแบบเอกสารตรงนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ตัว running จะรวมถึงตัวรหัสสินค้ากับตัวบุคคลภายนอกด้วยนะครับ บุคคลภายนอกก็หมายถึงลูกค้าหรือว่าผู้จำหน่ายนะครับ ก็สามารถให้โปรแกรม running ได้นะครับ คราวนี้ตัวใบรับใบจ่ายใบโอนใบปรับปรุงใบตรวจนับใบขอเบิกอันนี้จะเป็นเอกสารนะครับ รูปแบบการ running ก็คือ เอาพูดถึงตัวเอกสารก่อนนะครับ ตัวใบรับใบจ่ายใบโอนใบปรับปรุงใบตรวจนับ แล้วก็ใบขอเบิกเนี่ย ความ ยาวสองสุดของเลขที่ต้องไม่เกิน 15 หลักนะครับ สามารถระบุข้อความนำได้ก็คือใส่ตรงนี้ อย่างเช่น ข้อความนำถ้าเป็นด้านรับผมอาจจะใส่เป็น receipt ก็คือตัว R นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือเริ่มหนึ่งเมื่อขึ้นเดือนใหม่ หมายความว่าเวลาที่ running จบเดือนแล้วขึ้นเดือนใหม่ โปรแกรมจะ running เลขหนึ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวกำหนดนะ สมมติว่าตัว R นะครับ คือตัว running เนี่ยจะขึ้นด้วยตัวอักษรนำก่อน ถ้าเกิดเราระบุไว้นะครับเราจะตามด้วยปี อย่างเช่นปีนี้ปี 64 นะครับ ก็จะเป็น 64 ถ้าเกิดเรา ติ๊กตรงนี้ว่าเริ่มหนึ่งเมื่อขึ้นเดือนใหม่เนี่ย สมมติว่าเริ่มเดือน 6 ก็จะเป็น 06 นะครับ แล้วก็ตามด้วย running ตามจำนวนหลักตรงนี้ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ 6 หลัก ก็นับไป 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือเอกสารของ เดือน นะก็จะเป็น เดือนใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ running เมื่อขึ้นเดือนใหม่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันจะรันไปถึงสิ้นปี แล้วก็จะนับถึงเมื่อขึ้นปีใหม่นะครับ ส่วน แยกประเภทเอกสารตรงนี้หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคือตัวใบรับใบจ่ายเนี่ย เราสามารถแบ่งกลุ่มของเอกสารได้นะครับ ซึ่งการแบ่งกลุ่มเดี๋ยวไปดูที่เมนูประเภทเอกสารนะครับ ถ้าเรา คลิกว่าให้แยกประเภทเอกสารเนี่ยโปรแกรมจะ running แยกตามประเภทเอกสารอีกก็คืออาจจะมีตัว รหัสเอกสารนำหน้าอีกทีหนึ่งอย่างเช่นเอกสาร 01 ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวตรงนี้จุดๆๆตรงนี้จะหมายความว่าเข้าไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยโปรแกรมเนี่ย running ถึงเลขที่อะไรแล้วนะครับ ก็ตัวแยกประเภทเอกสารก็จะมีเฉพาะตัวใบรับใบจ่าย ส่วนใบโอนปรับปรุงนี้ก็จะไม่แยกตามกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็จะ running ไป แต่ว่ารูปแบบการกำหนดก็เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวรหัสสินค้ากับบุคคลภายนอก ก็จะระบุได้แค่ข้อความนำแล้วก็จำนวนหลักนะครับ จะไม่มีปีไม่มีเดือนนะครับ โอเค อันนี้คือการกำหนด ในเรื่องของตัว running เอกสาร